วิภาวี ศรีทอง เตรียมผ่าตัด ACL ฉีกขาดที่เกาหลี หลังจากวิภาวี ศรีทอง หัวเสาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าหรือ ACL ฉีกขาด และหมอนรองกระดูกด้านนอกเสียหาย ระหว่างลงเล่นให้ต้นสังกัดอย่างฮุนไดฮิลสเตทในศึกโคโววีลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล 2024-25 เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดหมอเอ็กซ์ นายแพทย์ประวิทย์ เปรมธีรสมบูรณ์ ที่เคยทำหน้าที่แพทย์ประจำทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตอบคอมเมนต์แฟนลูกยาง ทางช่อง TikTok หมอเอ็กซ์กีฬาฮาเฮ ถึงคำถามวิภาวีผ่าตัดกลับมาผ่าที่ไทย หรือผ่าตัดที่เกาหลีครับ ก่อนที่จะตอบว่าที่เกาหลีครับ รอสโมสรฮุนไดแจ้งวันผ่าเป็นทางการครับ การขาดหายไปของวิภาวี ศรีทอง ส่งผลกระทบต่อตัวเลือกหัวเสาวอลเลย์บอลหญิงไทย โดยแกนหลักเป็นหน้าที่ของอัชราพร คงยศ กับชัชชุอร โมกศรี ส่วนนักกีฬาคนอื่นที่เป็นทางเลือกให้กับโค้ชอ๊อตมีหลายคน อาทิเช่น ดลพร สินโพ ศศิภาพร จันทวิสูตร วริศรา ศรีทาเลิศ และณัฐธิมา กุบแก้ว